มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับไม่เสียเวลาไปพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับซึ่งในขณะนี้เองเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องแรงส่งจากภาคการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นส่งผลบวกต่อการจ้างงานสร้างรายได้ครับ
ครับ
นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในฐานะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยขณะนี้ยังมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องเป็นผลมาจากภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งการส่งออกสินค้ามีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปล่าสุดข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับระบุว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องส่งผลต่อการจ้างงานรายได้ของแรงงานที่เพิ่มขึ้นและเป็นแรงส่งต่อเนื่องไปยังการบริโภคภาคเอกชนด้านการส่งออกทยอยฟื้นตัวใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้และคาดว่าจะขยายตัวดีขึ้นในระยะต่อไปสอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่แม้ว่าจะชะลอลงบ้างแต่ยังมีทิศทางขยายตัว นอกจากนี้คณะกรรมการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยยังมีโอกาสขยายตัวสูงกว่าที่ประเมินไว้ซึ่งส่วนหนึ่งจากนโยบายเศรษฐกิจของภาครัฐครับ
ขณะที่ด้านอัตราเงินเฟ้อทั่วไปครับปรับลดลงกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายและคาดว่าจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับแต่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังทรงตัวในระดับสูงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ครับอัตราเงินเฟ้อยังมีความเสี่ยงจากแรงกดดันด้านอุปสงค์ในบริบทที่เศรษฐกิจขยายตัวดีส่วนระบบการเงินโดยรวมมีเสถียรภาพนะครับเนื่องจากธนาคารพาณิชย์มีระดับเงินกองทุน และเงินสำรองที่เข้มแข็ง ด้านความสามารถในการชำระหนี้ของภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนปรับดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแต่ฐานะการเงินของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และครัวเรือนบางส่วนนะครับยังเปราะบางและอ่อนไหวต่อค่าครองชีพและภาระหนี้ที่สูงขึ้นซึ่งคณะกรรมการได้เห็นควรดำเนินมาตรการปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งเห็นความสำคัญของการมีมาตรการเฉพาะจุดและแนวทางแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนสำหรับกลุ่มเปราะบางเศรษฐกิจไทยครับมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่อเนื่องเกิดจากความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วน และส่วนหนึ่งครับมาจากนโยบายเศรษฐกิจและภาครัฐด้านต่างๆรวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างจริงจังต่อเนื่องของรัฐบาลปัจจุบันและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ให้ความสำคัญในการนำศักยภาพด้านต่างๆที่ไทยมีทั้งความหลากหลายทางชีวภาพทางทรัพยากรธรรมชาติอาหารศิลปะวัฒนธรรมการดำรงชีวิตที่มีเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจแห่งความสร้างสรรค์ที่สำคัญและโดดเด่นของไทยนะครับมาขับเคลื่อนเพื่อสร้างเศรษฐกิจไทยจนส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับนายกรัฐมนตรี ย้ำว่าแม้เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง รวมถึงอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มทยอยปรับลดลง และระบบการเงินโดยรวมของประเทศมีเสถียรภาพที่เข้มแข็ง แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังต้องมีการติดตามแนวโน้มเศรษฐกิจ และการดำเนินนโยบายของการเงินประเทศเศรษฐกิจหลัก ที่ยังมีความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องใกล้ชิดนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือและปรับการดำเนินการต่างๆ ให้สอดคล้องและทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ